กราบสวัสดีทุกคนนี้ครับผมวันนี้ผมก็จะพาไปชมนี่รายการที่มีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับผมสำหรับเนื้อชนวนอาบทองรายการที่ หนึ่งจุดเก้า เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับผมจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะจะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมอ่านี่รูปแบบความสวยงามนะพี่นะนี่โหเพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมมาคอมเมนต์ว่าอ่ะอยากอยากชมอ่ะน้องไปจัดมาให้เลยไปปิดมาถ่ายมาให้ชมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่อ่าด้านหลังนะพี่นะทองอร่ามสวยงามประหนึ่งทองคำนะครับผมโอ้โหไม่สวยตรงไหนประกำวงได้เลยนะพี่นะนี่ครับผมสมทบทุน ในการก่อสร้างอุทยานท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ หลวงพ่ออุปถัมภ์นะครับผมที่จังหวัดนครปฐมนะพี่นะพระวิหารเทวสถิตนั่นเอง นี่นะครับผมด้านหลังนี่ก็จะเหมือนอันไหนจะเหมือนไหนที่น้องเคยบอกไปแล้วจะเหมือนรุ่นย้อนยุคตั้งปีสี่ห้านะครับผมหรือเทวสถิตหกสามนั่นเองมาเดี๋ยวผมจะมาส่องกันให้ชมนะครับผมนี่รถรายนะพี่นะ สวยงามนะครับผม สีทองเนี่ยจะเหมือนจะมีสองแบบจะมีทองวิ้งวิ้งกับสีทองด้านๆนะพี่นะลองสังเกตกันให้ดีๆอ่าตรงลายนะครับผมตรงลายต่างๆตรงขอบเนี่ยก็จะเป็นสีทองทองวิ้งวิ้งนะครับผมส่วนพื้นเหรียญพื้นเหรียญจะเป็นทองด้านๆนะครับผมอ่าตะบองก็จะเป็นออกออกวิ้งวิ้งหน่อยออกวิ้งวิ้งหน่อยนี่ตรงยาบริษัทก็วิ้งนะครับผมเราต้องดูกันให้ดีนะพี่นะผมบอกเลยว่าของปลอมต้องออกมาแน่นอนเขี้ยวเต็มนะครับผมมือเต็มตะบองตรงอ่าสวยเต็มฟอร์มนะพี่นะนี่ครับผมขอบจะเป็นนี่วิ้งวิ้งแบบนี้นะครับผมต้องสังเกตกันให้ดีๆเลยสำหรับเฉดสีเนื้อนะครับผมอาบทองอ่าอุยแต่สวยนะคือลงตัวเลยนะครับผมนี่เพิ่มเพิ่มความวิ้งเข้ามานี่ก็คือแบบเรียบหรูโกเก๋นะพี่นะนี่ครับผมด้านหลังด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังมาเดี๋ยวผมจะพามาชมกัน นี่นะพี่นะเหมือนเดิมนะครับผมสีทองด้านกับทองวิ้ง จะแบบว่านี่ต้องดูเดี๋ยวผมบอกตรงกระหนกวิ้งวิ้งเลยพื้นเหรียญจะแบบเป็นด้านๆนะครับผมส่วนตัวตัวส่วนหนังสือตัวอักษรตัวยันจะเป็นวิ้งวิ้งอ่าอ่าเต็กเหลงอยู่ใต้คำว่าวัดจุฬามณีด้านบนนะครับผม อ่านี่แล้วส่วนโค้ดตัวเลขอยู่ข้างบนคำว่าตรงพศนะครับผมตรงยอยักษ์กำลังพอดีนะพี่นะต้องดูกันให้ดีเลยนะครับผมสำหรับตำแหน่งการต่อโค้ดการเป็นตัวเลขต่างๆนะพี่นะนี่ขอบด้านหลังนะครับผมตรงเม็ดไข่ปลานี่ก็จะวิงวิงแบบนี้เลย อ่านี่นะครับผมขอบกระหนกด้านล่างลายด้านล่างก็วิงนะครับผมอ่าสีทองจะตัดกันสองแบบนะพี่นะทองวิงกับทองด้านสังเกตกันให้ดีๆนี่อื้อ สวยงามไปถึงทองคำจริงๆนะครับผมอ่ะนี่ผมได้มาทำการโชว์เรียบร้อยนะครับผมต้องบอกให้พี่คนนั้นมาชมให้น้องด้วยนะพี่นะและอย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าคนติดตามจะครบพันแล้วน้องจะได้เปิดรายได้ได้สักทีนี่อีกองค์หนึ่งนะครับผมจะเป็นเนื้อขันลงหินอาบทองนะพี่นะจะสร้างสองห้าเก้าเก้านะครับผมทำคลิปไปแล้วทำคลิปไปแล้วไปดูกันด้วย นี่เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ชมความสวยความโก้เก๋ สวยเหมือนกันเป๊ะนะพี่นะแต่ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมอ่าสวยงามนะพี่นะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีเนี่ยทักมาได้ทักเนี่ยทักมาตามนี้เลย ไลน์ ไอ ดี Facebook นะครับผมที่คอมเมนต์มาเนี่ยน้องจะไม่ค่อยได้ตอบนะต้องทักมานะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณครับ